สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์สำหรับการอ่านดวงทำนายไพ่ยิปซี เป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาและราศี เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของชาวลัคนาราศีพิจิก ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม เป็นการทำนายดวงความรักตลอดปี 2569 ในความสัมพันธ์ในความรักจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยไพ่ใบแรก Eight of Wands 8 ไม้เท้า Four of Wands 5 ไม้เท้า Eight of Pentacles 8 เหรียญ Three of Cups 3 ถ้วย The Moon ไพ่ของความกังวล Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้า King of Swords ราชาถือดาบ The Hermit ไพ่ของผู้สันโดษ Three of Wands 3 ไม้เท้า และสุดท้าย Temperance ไพ่ของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น สำหรับตัวตนของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงตอนนี้ มีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาและเกิดขึ้นปุบปับฉับพลัน ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์คนรักหรือคนรักหรือเหตุการณ์ต่างๆ ที่เข้ามาในช่วงตอนนี้ตัวตนของคุณได้ 8 ไม้เท้า หลายเรื่องราวที่คุณต้องคิดที่คุณต้องทบทวนแล้วก็ทำแต่มันมาในเวลาที่แบบพร้อมๆกัน อาจจะมีในเรื่องของปัญหาเกิดขึ้น 5 ไม้เท้า จะมีความไม่เข้าใจ มีความขัดแย้งเกิดขึ้น ไม่ว่าจะขัดแย้งด้วยตัวคุณเองหรือคนรอบข้าง คนใกล้ชิดรวมถึงคนรักก็ได้ ในความสัมพันธ์มีอะไรที่มันไม่ลงตัว แต่มันจะผ่านไปได้ไหมนะคะ อยู่ที่แต่ละเดือนที่จะรับชมรับฟังคำทำนายในเดือนมกราคม สำหรับในเดือนมกราคม Nine of Wands อัศวินถือไม้เท้า ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่ดีงาม แต่มันหมายถึงการเดินทาง การเดินทางไปในสถานที่แห่งหนึ่งต้องออกมาจากจุดเดิม แล้วคุณจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ในครั้งใหม่ จะได้พบความรักระหว่างทาง ระหว่างการเดินทางก็เป็นไปได้ เป็นความรักที่ดี เป็นการเริ่มความรักใหม่อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นคนโสดสำหรับในเดือนมกราคม คุณจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่ดีงาม ต้องเดินทางถึงจะได้พบได้เจอ แต่ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วในความสัมพันธ์ก็เหมือนกับว่าอาจจะกลับมารักกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง จะมีความเข้าอกเข้าใจ เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมากขึ้น เป็นอารมณ์แบบผู้ใหญ่มากขึ้นน่ะ ไม่ใช้อารมณ์เหนือเหตุผล ค่อยๆพูด ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ และความสัมพันธ์ความรักมันจะยังคงอยู่ จะยังหนักแน่นกัน มั่นคงกันต่อไป สำหรับในเดือนมกราปี 2569 จะเริ่มดีขึ้น ต่อด้วยเดือนกุมภาพันธ์ Eight of Pentacles หมายถึงความมั่นคงในชีวิต การสร้าง การทำอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยตัวเอง เหมือนการเริ่มคบกัน เริ่มสร้างความรัก ก่อร่างสร้างตัว คุณอาจจะได้คู่ที่ฐานะดี หรือคู่ของคุณอาจจะได้คุณที่ฐานะดี ไพ่ใบนี้หมายถึงได้คู่รักที่ฐานะดี หมายถึงเขาเป็นคนที่สร้างชีวิตเขาด้วยตัวเขาเอง เป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่อดทน สามารถสร้างครอบครัวได้ด้วยตัวเอง มีความรักได้ตัวเอง เลือกด้วยตัวเอง เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ ประมาณนั้น ในเดือนกุมภาพันธ์ ถือว่าเป็นเดือนแห่งความรักที่คุณจะประสบผลสำเร็จในความรักในความสัมพันธ์ จะได้เจอคนที่เขาจริงจังในความสัมพันธ์สักที ต่อด้วยเดือนมีนาคม King of Swords ราชาถือดาบ ในช่วงตอนนี้สำหรับในเดือนมีนา ความรักเริ่มมีเข้ามา แต่มันจะมีในเรื่องของอุปสรรค มีปัญหาที่เข้ามาทดสอบจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวคนรัก มันหมายความว่าอาจจะมีในเรื่องของอุปสรรคอุปปัญหา หรือไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างด้วยความเด็ดขาด บางทีเจอความรักแล้วมันไม่ใช่ มันเดินหน้าต่อไปไม่ได้ ก็ต้องตัดและต้องเด็ดขาด ไพ่ใบนี้คือไพ่ของคนดุก็ได้ ไพ่ของคนที่ทำอะไรแล้วต้องชัดเจนอะ อย่าได้มีใครมาล้อเล่นในความรักในความสัมพันธ์ หรือเข้ามาแค่ช่วงโปรโมชั่น คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังในความรักเป็นอย่างมาก คุณเข็ดกับการที่ถูกรัก แล้วไม่มีค่าในตัวเอง ต่อไปนี้ชีวิตของคุณมันจะต้องดีกว่าเดิม ถ้าใครเข้ามาล้อเล่นในความสัมพันธ์ไม่จริงจัง ก็ตัดออก ไม่อยากเสียเวลา ให้กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา ความรู้สึกจะประมาณนั้น ค่อนข้างเด็ดขาดจริงจัง ในช่วงของเดือนมีนาคม ต่อด้วยเดือนเมษายน บางครั้งบางทีความสัมพันธ์มันมาถึงจุดหนึ่งแล้วมันรู้สึกว่า การอยู่ตัวคนเดียวอะ มันทำให้คุณได้คิดอะไรได้เยอะขึ้น มองอะไรได้กว้างขึ้น มีสติมากขึ้น เข้าใจชีวิตมากขึ้น การอยู่ตัวคนเดียว การอยู่ตัวลำพัง มันทำให้คุณรู้สึกเข้มแข็งในชีวิตมากขึ้น หัวใจคุณจะเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น เหมือนกับบางทีบางครั้ง การอยู่คนเดียวแล้วมันก็มีประโยชน์ การอยู่คนเดียวแล้วมันทำให้คุณคิดได้ว่า เอ๊ะ ชีวิตนี้ก็ยังอยู่ได้ ก็ไม่ทุกข์ ก็ไม่เศร้า เพียงแต่ว่าการอยู่คนเดียวมันสามารถตอบหัวใจของคุณในส่วนลึกได้ว่ามันก็ไม่ได้เหงาได้เศร้ามากอะไรมากเกินไป ในช่วงของเดือนเมษายน มันเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าคุณเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น คุณจะรักตัวเองมากขึ้น หลังจากที่คุณตามหารัก ทำเพื่อคนอื่นมากเกินไป โดยพื้นฐานของชาวลัคนาราศีพิจิก คุณเป็นคนที่จิตใจดี อ่อนโยน อ่อนไหวง่ายต่อความรู้สึก มักจะถูกหลอกจากคนที่เขาเห็นความใสซื่อบริสุทธิ์จิตใจของคุณน่ะมีเมตตา ในช่วงของเดือนเมษา มันจึงทำให้คุณรู้ว่า คุณรู้จักตัวเองมากขึ้นน่ะ ว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้มแข็ง อดทน อดทนหนักจริงๆ ถ้าไม่ที่สุดจริงๆ เจอคนไม่อันนั้นจริงๆ คุณก็จะไม่ยอมที่จะปล่อยหรือตัด เพราะว่าคุณเป็นคนที่อดทนมากคนหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็มีหัวใจที่สงสารน่ะ ประมาณนั้น ใจอ่อน ใจดี ชาวลัคนาราศีพิจิก มักจะไม่รู้ทันคนที่เขา นิสัยไม่ดีอ่ะ แต่ถ้าเจอคนที่ดีคนที่ศีลเสมอกัน ก็จะส่งเสริมสนับสนุนกันไปในทิศทางที่ดีแล้วชีวิตมันจะรุ่งเรืองไปมากกว่านี้ ต่อด้วยเดือนพฤษภาคม มาแล้ว การเริ่มต้นความรักที่ดี คุณอาจจะได้เริ่มต้นความรักที่มั่นคงด้วย นอกจากคุณจะเจอคนที่ดี ความรักของคุณมันยังมองถึงอนาคตที่มั่นคงสดใส พร้อมที่จะก้าวเดินไปพร้อมๆกัน ในช่วงของเดือนพฤษภาคมมันหมายความว่าคุณได้พบคนที่รักคุณ และมองเห็นคุณค่าของคุณ มองเห็นอนาคตที่จะเดินหน้าต่อไป มันเป็นความมั่นคงที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ การมองถึงอนาคต การมีส่วนร่วมที่จะเดินหน้าต่อไปในความรักในความสัมพันธ์นั่นเอง ต่อด้วยเดือนมิถุนายน มีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องปรับ ที่จะต้องเปลี่ยน อาจจะหมายความว่า ปรับเปลี่ยน ปรับปรุงตัวเอง ทัศนคติ นิสัย อารมณ์ นิสัย หรือแม้กระทั่งการปรับเปลี่ยน โยกย้ายสถานที่อยู่อาศัย ให้มันเกิดความสมดุล ให้มันเกิดความ balance กันกับคนรัก หรือไพ่ใบนี้ยังหมายความว่า ถ้าตัวคุณกับคนรักอยู่ห่างไกลกัน ก็อาจจะมีการปรับเข้าหากัน โยกย้ายเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรืออุปนิสัยใจคอของแต่ละคน ลดลงมาบ้าง อีโก้ นะคะ พื้นที่ส่วนตัวที่มีก็พยายามเก็บไว้ ไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกัน ให้พื้นที่ได้หายใจซึ่งกันและกัน ไม่ต้องตัวติดกันมากตลอดไป 24 ชั่วโมง แต่ให้พื้นที่ซึ่งกันและกัน ให้อิสระซึ่งกันและกัน ไว้ใจเชื่อใจซึ่งกันและกัน อันไหนที่เป็นตัวของตัวเองก็ลดมาครึ่งนึง เพื่ออะไร เพื่อปรับ เพราะแต่ละคนน่ะ มีนิสัยที่แตกต่างกันอยู่แล้ว การที่สองคนจะมาใช้ชีวิตร่วมกัน มันต้องคุยกัน มันต้องพูดคุยกัน มันต้องมีการปรับ การลดเข้าหากัน และความสัมพันธ์ของความรักจะยังคงอยู่ และจะมั่นคง มันจะกลายเป็นความเข้าใจความผูกพันกันมากขึ้น ในความสัมพันธ์ ในความรัก สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงตอนนี้ ต่อด้วยเดือนกรกฎาคมและก็สิงหาคม คุณก็ยังมีความกังวล บางครั้งคุณเหมือนรู้สึกคุณอยู่ตัวคนเดียว แต่การอยู่ตัวคนเดียวของคุณมันทำให้คุณได้คิดเรื่องราวหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ได้เยอะ แล้วคุณเข้าใจชีวิตมากขึ้น ขอไพ่ขยายให้ชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงของเดือนกรกฎาคมและสิงหาคม The Strength ไพ่ของผู้หญิงเก่งและแกร่ง ไพ่ใบนี้หมายความว่า คุณมีความอดทน บางทีคุณอาจจะเจอในเรื่องของอุปสรรคปัญหาที่มันใหญ่ใหญ่มาก ยิ่งใหญ่มาก ที่คุณจะต้องแก้ ที่คุณจะต้องเคลียร์ ที่คุณจะต้องสะสาง แต่คุณก็สามารถที่จะทำมันได้ สำเร็จผ่านมาได้ ด้วยกลยุทธ์ด้วยวิธีของคุณ คุณจะใช้ทุกวิถีทางเพื่อที่จะเอาชนะกับอุปสรรคหรือปัญหาความท้าทายในชีวิตของคุณมาได้ ไม่มีอะไรที่มันยากเกินความสามารถของคุณ Infinity อยู่ข้างบน ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีทางออกและแก้ไขปัญหานั้นให้คลี่คลายและผ่านมันไปได้ คุณเชื่ออย่างนั้น แล้วคุณก็เป็นคนที่แกร่งที่สุดมากในช่วงตอนนี้ Six of Pentacles 6 เหรียญ ความมั่นคงในจิตใจจะเกิดขึ้น ความรัก ความห่วงใย ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จิตใจที่เมตตาของคุณ จะทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆคุณ รักคุณ เข้าใจคุณ สงสารคุณ ให้อภัยคุณ การที่เป็นคนที่มีจิตใจดี มีเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือคนอื่น โดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทน มันเป็นพื้นฐานของชาวลัคนาราศีพิจิกอยู่แล้ว มันเป็นตัวตนของคุณอยู่แล้ว เพราะคุณคือชาวธาตุน้ำ คุณเป็นคนที่มีจิตใจเมตตา คุณเห็นคนที่ด้อยค่ากว่า คุณเห็นคนที่ทุกข์กว่า ลำบากกว่าคุณไม่ได้ คุณจะต้องเข้าช่วยเขาทันที ซึ่งในความรักความสัมพันธ์ก็เหมือนกัน ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเห็นคนรักคุณเศร้า ไม่สบายใจทุกข์ใจ เครียด คุณมักจะเข้าไปช่วยเหลือ ให้คำแนะนำ ปลอบใจ ปลอบประโลม เยียวยาจิตใจของเขาให้เขารู้สึกดีขึ้น ให้เขาเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น และการพูดโน้มน้าวใจต่างๆ ก็เป็นเรื่องดีที่ชาวลัคนาราศีพิจิกที่คุณถนัดและก็ทำได้ดีด้วย The Magician เป็นไพ่เทพผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน และในเร็วๆนี้บางทีสิ่งที่คุณคิด การที่คุณได้อยู่ตัวคนเดียวในช่วงของเดือนกรกฎาคมและสิงหาคม มันทำให้คุณได้คิด ได้มีความคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่สะกิดจิตใจคุณ ไพ่ใบนี้หมายถึงการสามารถคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างชัดเจน จะมีบางเรื่องราวที่คุณสามารถคิดคาดฝันนึกคิดแล้วมันเป็นจริงในช่วงตอนนั้น อาจจะเกี่ยวกับตัวคุณหรือตัวคนรัก คุณอาจจะมีซิกเซนส์ มีพรสวรรค์ มีแรงบันดาลใจเกิดขึ้นในช่วงของเดือนนั้น และมันทำให้ชีวิตของคุณรู้สึกมีความหมาย มั่นคงขึ้น แล้วคุณได้รู้แล้วว่าคนรักของคุณคือคู่ของคุณ คือคนที่จะจับมือคุณแล้วเดินหน้าต่อไปในความรักในความสัมพันธ์ คุณจะไม่เสียใจหรือไม่ผิดหวังอีกแล้ว เพราะคุณได้เจอคนที่สำคัญของหัวใจจะประมาณนี้ ต่อด้วยเดือนกันยายนและตุลาคม ความมั่นคงในชีวิตความรักจะเกิดขึ้นกับตัวคุณ มันหมายถึงการมองไปข้างหน้าแล้ว สำหรับชีวิตคู่ความรักที่บอกกันคือคู่รักเนี่ยมันได้ผ่านไปแล้ว ต่อไปมันกลายเป็นเรื่องของการมีเป้าหมายในชีวิต ที่เราสองคนจะสร้างไปด้วยกัน ในช่วงของเดือนกันยายนและตุลาคม หมายความว่าการเริ่มสร้างชีวิต ไปพร้อมๆกันกับคนรัก ขอไพ่ขยายเพิ่มเติมให้ The Lover จริงด้วยค่ะ ไพ่บอกว่าความรักจะชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ความรักที่ใส่ซื่อ ความรักที่จริงใจ ความรักที่บริสุทธิ์ใจ ระหว่างตัวคุณและคนรัก การเป็นคู่กัน การสนับสนุนซึ่งกันและกัน การช่วยเหลือ การผลักดันให้อีกฝ่าย เจริญงอกงามไปในทิศทางที่ดีอ่ะ คือคู่ The Lover คือไพ่คู่รัก คนที่เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน เข้าใจซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะดำเนินชีวิตไปในทิศทางไหนอ่ะ ก็จะเป็นคู่ที่คอยส่งเสริม คอยสนับสนุน คอยผลักดันให้ประสบผลสำเร็จ รวมถึงหน้าที่การงานการเงินด้วยในชีวิต เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันคือองค์ประกอบโดยรวมของคำว่าการใช้ชีวิตคู่ และ The Lover คือไพ่คู่รัก ชีวิตของคุณในช่วงของเดือนกันยายนและตุลา มันจะดีขึ้นเรื่อยๆ จากอะไร จากกรรมดีของคุณ จากการที่คุณเป็นคนที่มีจิตใจเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบช่วยเหลือคนอื่น เห็นคนอื่นแล้วคุณสงสาร นั่นแหละคือกรรมดีของคุณ มันจะย้อนกลับมาตอบสนองคุณ ทำให้คุณได้พบกับความรักที่ดีงาม กับความรักที่สดใส กับคนที่เขาพร้อมที่จะใช้ชีวิตกับคุณจริงๆ เป็นคู่ของคุณจริงๆ เดินหน้าต่อไปด้วยกัน วางแผนอนาคตที่มั่นคงต่อไปในอนาคตนั่นเอง The Lover The Magician ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้เสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ ไม่มีที่สิ้นสุด ความรักสิ่งดีๆ โอกาสความสุขจะเกิดขึ้นกับตัวคุณ ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ปัจจุบันดีอย่างไร อนาคตจะยิ่งดีขึ้นมากกว่านั้น ต่อไปในช่วงของเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม 2 เดือนสุดท้ายของปี 2569 ในเมื่อเข้าใจกันดีทุกสิ่งทุกอย่างเดินหน้าต่อไปในความมั่นคงในชีวิต คำว่าคู่รักเข้ามา Temperance ก็บอกว่า อาจจะมีในเรื่องของการปรับแล้วดีขึ้น เปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นไปในทิศทาง หมายความว่าชีวิตของคุณได้ปรับเปลี่ยนดีขึ้น ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม ชีวิตของคุณมันได้ปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างมาก การที่มีคู่เข้ามาช่วยผลักดันสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายตัวคุณหรือคนรัก ชีวิตหลังจากนี้มันเริ่มปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ชีวิตของคุณดีขึ้น พลังงานของความรักจะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น มีความสุข ทำอะไรก็ทำด้วยความสุขความรัก ผลที่ออกมามันย่อมดีเสมอ ขอไพ่ขยายเพิ่มเติมให้สำหรับในช่วงของเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม Nine of Cups 9ถ้วย 9ถ้วยคือความรักความสุขความห่วงใยความผูกพันที่มีให้ ยังเต็มอยู่ที่9ถ้วย ยังรักยังมั่นคงอยู่เสมอนะคะไพ่บอกว่างั้น และก็คือ Two of Cups 2ถ้วย ต่างฝ่ายต่าง นอกจากความรักแล้วคือมันคือความเข้าใจคือการให้เกียรติอะ การให้เกียรติซึ่งกันและกัน ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งทุกข์อีกฝ่ายหนึ่งก็ให้กำลังใจ อีกฝ่ายหนึ่งมีปัญหาทุกข์ใจไม่เข้าใจ อีกฝ่ายหนึ่งก็คอยให้กำลังใจ คอยชี้แนะ คอยแนะนำ ก็เลยเป็นคู่ที่แบบเกื้อกูลน่ะ เกื้อกูลซึ่งกันและกัน แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เคารพในการตัดสินใจซึ่งกันและกัน แต่ถ้ามีอะไรที่มันรู้สึกติดขัดหรือยังไงก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้อะ มองตาก็เข้าใจ เป็นความสัมพันธ์ที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยเดินหน้าต่อไปด้วยกันในความรักความสัมพันธ์ที่มันดีงามอะ เป็นคู่ที่คู่สร้างคู่สมก็ได้ เป็นคู่ชีวิตก็ได้ ประมาณนั้น ในช่วงของเดือนพฤศจิกาธันวาคม ถือว่าส่งท้ายสิ้นปีอย่างสวยงาม และเป็นความรักที่มันมากกว่าความรักคือความเข้าใจ นั่นแหละ ความเข้าใจ ขอไพ่เพิ่มเติมให้ อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้ชาวลัคนาราศีพิจิกส่งท้ายสิ้นปีไหม โอ้ สวยงามมากเลยค่ะ Ten of Cups 10 ถ้วย ที่สุดแล้วนะคะ แค่ไพ่ใบนี้ก็จบ 10 ถ้วย คือความสุข ความเข้าใจ ความสมหวังในความรัก สิ่งที่ปรารถนา การสร้างครอบครัวไปด้วยกัน การมีครอบครัว การเป็นอยู่ที่มันครบอ่ะ 10 ถ้วย เต็มแล้วค่ะ ความรักความสุขความหวัง คำว่าครอบครัวมาที่หนึ่ง บางคนอาจจะได้สละโสด ถ้าเป็นคนโสด มีการมั่นหมาย มีการแต่งงาน มีการวางแผนในอนาคต ในชีวิตในครอบครัว ว่าเราจะช่วยกันทำ ตรงนั้นตรงนี้อย่างไร มันเกินของคำว่าแฟน เกินของคำว่าคู่รัก แต่คือการใช้ชีวิต การอยู่ด้วยกัน การอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข การอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจ การอยู่ด้วยกันด้วยการช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกัน นั่นแหละ คือจิตวิญญาณของความรักที่แท้จริง ถือว่าเป็นโชคดี เป็นข่าวดี เป็นโอกาสดี เป็นจังหวะที่ดี สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ในช่วงของเดือนพฤศจิกาและก็ธันวาคมปี 2569 เพราะนานๆทีชาวราศีพิจิกมักจะเจอกับความรักที่มันไม่ค่อยดี ไม่ลงตัว มือสามเศร้าหรือถูกหลอก มักจะเจออะไรประมาณนี้ น้อยนักที่จะเจอคนรักที่รักเขาจริงๆอ่ะ เพราะโดยพื้นฐานชาวลัคนาราศีพิจิกจะประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวคนรักของคุณในช่วงตอนนี้ เขาก็ดีนะ เขารักคุณ อาจจะได้เจอกันที่บอกไป ผ่านงานเลี้ยง ผ่านงานสังสรรค์ งานสังคม ได้พบปะ แล้วก็เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่ดี เขาเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคุณ เข้าใจคุณจริงๆ ในอดีตที่ผ่านมาเขาก็มีความกังวลเหมือนกันนะ มีความกังวล มีความทุกข์ใจ เขาอาจจะทุกข์ใจว่าคุณจะรักเขาไหม ในความสัมพันธ์ หรืออาจจะมีปัญหา มีความกังวล คือเขากังวลไปก่อน แต่ณปัจจุบันนี้คือเข้าใจกันดี รักกันดี ในความมั่นคงในความสัมพันธ์ รักกันมาก นอกจากคำว่ารักก็คือความเข้าใจ การให้เกียรติซึ่งกันและกัน นั่นแหละจะเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ ทำให้ตัวคุณและเขายังดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ สำหรับในคลิปนี้จะเป็นการทำนายโดยรวมตั้งแต่มกราจนถึงธันวาคม ตลอดปี 2569 ในความสัมพันธ์ในความรัก ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการที่จะวางแผนเตรียมตัวเตรียมการตั้งรับในแต่ละเดือน แต่ถ้าใครอยากดูเป็นคลิปความรักฉบับเต็มๆเลยนะคะ เจาะจงรายเดือนแต่ละเดือนให้ไปดูในคลิปถัดๆไปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ในคลิปถัดๆไปได้เลย สำหรับในคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอาจารย์ Tipmanee พยากรณ์ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆ มาให้ได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ